โมซาล่าห์พูดเหมือนจะอำลาลิเวอร์พูลนะครับ โอ้มีรายงานเหมือนว่าเหมือนบอกใบ้อะส่งคำลาถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลเหล่าเดอะคอปนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้บอกใบ้เป็นในว่าเขาอาจจะออกจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจากจบฤดูกาลนี้หลังจากที่เขาดูเหมือนว่าจะกล่าวคำอำลาในบทสัมภาษณ์ใหม่อีกแล้วนะครับ ฤดูกาลนี้โมซาลาห์ทำไปแล้ว สามสิบ ประตูและแอสซิสต์ไป ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งแต่สัญญาของโมซาลาห์จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้และยังไม่มีข้อสรุปอะไรออกมาเกี่ยวกับสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลครับต้องการขยายสัญญากับเขาแต่ยังไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้ขณะที่โมซาลาห์ได้ออกมาพูดหลายครั้งแล้วว่าเขาต้องการขยายสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์รายนี้ได้นั่งพูดคุยกับ ที เอ็น ที Sport และบอกว่าอยากให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยจดจำเขาไว้นะครับบอกว่า ผมอยากให้แฟนบอลจำไว้ว่าผมทุ่มเททุกอย่างเพื่อแฟนๆผมทุ่มเททุกอย่างเพื่อเมืองนี้ผมอยู่ที่นี่ผมไม่เคยขี้เกียจผมแค่สนุกกับการเล่นฟุตบอลและทุ่มเทอย่างเต็มที่ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เมืองนี้ต้องการพวกเขามอบความรักให้กับคุณและคุณมีความผูกพันกับพวกเขาเพราะคุณทุ่มเททุกอย่างให้พวกเขาอย่างเต็มที่ ผมแค่อยากให้พวกเขาจดจำว่าผมอยู่ที่นี่มาแปดปีแล้วและผมก็ทุ่มเททุกอย่างมาโดยตลอดนะครับ ซาลาห์พูดแบบนี้นะครับ สำหรับโมซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลครับทำไปแล้วถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูจาก สามร้อยแปดสิบเจ็ด เกมให้กับลิเวอร์พูลแห่งนี้ครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวเบื้องต้น สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์นะครับผมก็ถือว่า เขาสร้างอะไรต่างๆให้ลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะครับ นั่นแหละครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์สัญญาใหม่ กับหงแดงจะคืบหน้าจะประกาศวันไหนครับอยู่ต่อหรือว่าพอแค่นี้โมซาลาห์ที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆกับทางหงแดงลิเวอร์พูลครับแฟนบอลก็อยากให้อยู่ต่ออะไรอย่างนี้แล้วกันนะฮะ